Vi sitter här i väntan, spelar lite Dota. Pushar på och smeker när motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan.
EClutchRushTheTown อันนี้เป็นโปรเจกต์คอนเซปต์ของเขาครับของ Honda แต่จริงๆแล้วคือขี่กับเพื่อนชวนกันเที่ยวอีกแล้ว Honda เชิญมากับระบบ EClutch ครับ CBR 650R และ CB 650R ในระบบที่เขาบอกว่า EClutch ไม่ต้องกำคลัตช์นี่คือเป็นยังไง เดี๋ยวเราครับเราไล่รอบ 2 ครับ เที่ยงจัดๆเลยในเมืองรถติดๆเขาบอกว่าสบายเวอร์
สวัสดีครับ วันนี้ผมแบงค์โมโตเนเก็ตนะครับ ก็วันนี้มาร่วมกิจกรรมขับขี่เจ้า CBR 650 e-Clutch นะครับ รุ่นใหม่ของ Honda ซึ่งก็ต้องบอกว่าเส้นทางในวันนี้เนี่ย เมืองล้วนๆรถติดติดๆคำถามแรกเลยที่ผมอยากถาม Honda ไปก็คือ คิดได้ยังไงกับการทำรถแบบนี้ออกมา เพราะว่ามันตอบสนองได้ง่ายมาก เราลืมไปได้เลยความลำบากของรถขนาดใหญ่ น้ำหนักของตัวรถ จังหวะที่ต้องคอยใช้คลัตช์ตอนรถติดตอนล็อกไปล็อกมาตามสภาพการจราจรกรุงเทพเนี่ย Honda CBR 650 e-Clutch ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์กับการใช้งานทั่วไปในเมือง เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ขับขี่ได้ง่ายเลยครับ
ครับผมแบงค์นะครับจากไบค์แกลเลอเรียนะครับ บอกตรงๆเลยว่า Honda e-Clutch Series เนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร อย่างแรกเลยข้อดีนะครับ กับการใช้ในเมือง คุณจะไม่ต้องปวดนิ้วมืออีกต่อไปครับ เพราะเราจะไม่ต้องใช้คลัตช์เรา e-Clutch รุ่นนี้ใครก็ขี่ได้ครับ ไม่ว่าจะมือใหม่ มือตึง มือเก๋าต่อยอดได้เรื่อย ๆ เลย นี่มีหมุนด้วย <laughs> มีหมุนด้วย
ซื้อเลยครับ คุ้ม